หอยดอง ทีเด็ดค่ะ ทีเด็ด ปลาร้า ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัวจ้ะ ปาด ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนายกล้าเด้อค่ะ อุ้ย ตำสุดยอดเลยค่ะ ใครมาบ้านหว้านบ่ได้กินนี่ถือว่าพลาดเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดค่ะพี่น้อง มาคือเก่า มื้อนี้มาสองสาว <laughs> อันลี่นาน่าพี่น้อง กินบ่ทันนาน่า อันกินนำกัน อันยามใดยามใดบ่ทันเพิ่นจักเทื่อ มื้อนี้ลักลี้กินพี่น้อง ลักลี้กิน นัดกันสองคนนะคะ นัดกันสองคน พากันมากิน พาพี่พาน้องมากินตำกุ้งสดพี่น้อง เอ้ย ไป จัดเลย
มาค่ะ พี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า
อย่ากินกะอย่าปากดังหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวจ่อยนาน่าได้ยิน คอยกินค่ะ
ตำกุ้งสด
มีตำกุ้งสดค่ะ ของไอ้ร้าน ของร้านนั่นก๋วยเตี๋ยวเรือนายกล้าเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ เพิ่นตำนะ
ถ้าไผมาหว้านใหญ่บ่ได้กินของเพิ่นนี่ ถือว่ามาบ่ฮอดค่ะพี่น้อง
มาบ่ฮอดพี่น้อง
ของเพิ่นน่ะ
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างค่ะ มีเบิด อุ้ย พี่น้อง
เผ็ดเป็ดตายค่ะพี่น้อง เอาแบบส่วงเลยเนาะ
แขกบ่ได้รับเชิญก็หลายเถอะ
ไข่เยี่ยวม้า เป็นไง
แซ่บ
เป็นไดนาน่าบ่ได้มานำนะ
นาน่าติดธุระ นาติดธุระจ้ะพี่น้อง วันนี้บ่ได้มา
นาน่าติดธุระค่ะ ตำเพิ่นตำใส่อันนั้นพร้อมได้นี่ ตำใส่หอยดองพร้อม
หอยดองกุ้งสด กุ้งนำ
หอยดองกุ้งสดพี่น้อง ปลาแดกเพิ่นคือนัวคักแท้ล่ะ โอ้ย มื้อนี้เพิ่นได้กินไหม นาน่าบ่มาเพิ่นได้กินพี่น้อง แต่ละมื้อได้บ่ปากบ่ติงเด้ ย่านบ่ทันเขา มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอยู่ริมเขื่อน ใส่กุ้งเพราะ ตัวเสียงหัวใจ
ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเสียงรถ กินอยู่ริมเขื่อนค่ะพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บปลาแดกเป็นนัวคักนัวแหน่เลย สูตรเฉพาะบ่
ส้มตำนี่คันสิแซ่บ ต้องปลาแดกแซ่บถ้าปลาแดกบ่แซ่บถือว่าบ่แซ่บ กินหลายเด้อจะได้เจ้หน้ามาแล้วโอ้ย
ฝากกินแล้วว่า ปาดตัวเนาะตอนตะกี้เนาะ
เผ็ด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 
หมายว่าความเผ็ดนะพี่น้อง
เผ็ด
ตะกี้เนาะพากันกินอันนี้เนาะ ต้องกินแบบหลายๆเนาะคนจะแซ่บ ต้องกินหลายๆคนนะคะพี่น้อง
ญาติกันเนาะ ใส่นี่เข้าไปน้ำเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บค่ะเผ็ดกับพร้อม
เผ็ดกระเทิงใจ
เผ็ดกระทึงใจค่ะ แต่ก่อนเนาะยามบ่ายๆเนาะ พากันตำ
ว่าสิอั่น ส่วนกินตำกล้วยตานี
มันแต่ใส่หรอ
กับ เจ็บกระเพาะ
มันแต่ใส่ตำกว่า
พี่น้องเอามาฝาก
แต่ก่อนนุ้ย บ่ายๆมาพากันส่วนกันกินส้มตำพี่น้องเอ้ย คนหลายๆเนาะ
ส้มตำแกง หน่อไม้
จังมา พากันญาติกันกินบัดนี้ พากันญาติกันกินแซ่บคักค่ะ ใส่ตอนปลาแดกก็ ญาติตอนปลาแดกกันพี่น้องบัดนี้
ความนัวบ่ให้เว้าพี่น้อง นัวคัก
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยกะพี่น้อง
เดี๋ยวกินน้ำให้เบิ่งนี่
กิน
กินน้ำให้เบิ่ง เบิ่งไหนพี่น้อง แขกบ่ได้รับเชิญก็หลายค่ะ
ป๊าด ถึงเผ็ดถึงแซ่บค่ะบัดนี้
กินให้มันอิ่มเด้อบัดนี้เด้อ กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วบ่อิ่มพี่น้อง มาต่อกันอยากอันนี้อีก
มาลัก มะลิ
มะลิด้านหน้ากิน
มะลิน่ากินบัดนี้พี่น้อง
บ่ทันเพิ่น เสียงหยังวะ เสียงหยังวะ เสียงหยัง
ขอโทษขออภัยนำเสียงรถเด้อค่ะ
กินอยู่ไสมื้อนี้
เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวในกะ
มื้อนี้มานั่งกินอยู่ไสริมเขื่อน
นั่งกินริมเขื่อน ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนะคะ เพิ่นตำให้แล้วค่ะ จัดเลย
ถึงจะบอกกระปุด
ถึง
ช่วงบะ ช่วงบะเลย
บ่ให้เว้า เพิ่นตำใส่หอยดองนำเนาะ แซ่บ
กินผักอันนี้ใส่แล้ว เผ็ดเท่าใดมันแห้งตื่มพี่น้อง เผ็ดเข้ากันผักอันนี้นะ ผักหยัง
ผักแพว
ผักแพว โอ้ย คือนั่งเฉยอยู่แหละ
เผ็ดแห้ง
อิ่มละ
เผ็ดแห้งค่ะ
เอา
ป๊าด
โอ้ย
เพิ่นใส่บ่หวงหมากพริกอีหลีพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวในกานี่ค่ะพี่น้อง เบิด
10 บาทเทื่อเดียวพริกก็ดี ใส่บาทเดียวเลย
สู้บ่ไหวแล้วค่ะ บ้าบ่ พ่ออยากเผ็ดๆ แบบนี้พ่ออยากแล่นโดดน้ำโขง พ่ออยากแล่นลงโดดน้ำโขงพี่น้อง เผ็ด โอ้ย คักเผ็ดเนี่ย
เอา แซ่บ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 
เอาให้เบิดเด้อเจ้า ยังน้อยเดียว เดี๋ยวว่า
โอ้ย
เดี๋ยวว่าบ่ได้กิน
บ่ได้กิน จั่งใด๋นานามานี่ บ่ทันนานาเลยพี่น้องเอ้ย นานานี่กินแซ่บ
ฟ้าวกินสิเบิ่งต้นทางให้
โอ้ย เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เพิ่นตำแบบบ่หวงของพี่น้อง พริกเพิ่นก็ฮุบใส่ ฮุบใส่ ป๊าดโต
มื้อแลงกินหยังมื้อแลง ฮะ มื้อแลงกินหยัง
กินได้อยู่บ่บุนี่
ลาบเป็ดบ่มื้อแลง
ยังมีท้องใส่อยู่บ่เนี่ย
สู้บ่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ท้องกับพอห้อง
ขอโทษนำการกินมุมมาม การกินสวดลวด
เด้อ เด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย
อาจสิกินมุมมามกินสวดลวดในเด้อค่ะ บอกกินทุกคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้อง กินมุมมามกินสวดลวดกินทุกคลิปเนาะ
คันว่า จ้า คันบ่ใส่มือก็
มันบ่แซ่บ กินบ่ถนัด
พี่น้อง
มันบ่แซ่บ สิลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ